เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมมีสัญลักษณ์รูปโลกแปลภาษาอยู่ สอง จุดนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันแปลกๆน่ารำคาญนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเอาออกให้นั่นเองครับ วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอามันออกจากมุมขวาล่างตรงนี้กันนะครับ อันดับแรกให้เรากลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วให้เราไปที่แอปการตั้งค่าของตัวมือถือครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ หาเมนูระบบและการอัปเดตนะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากเข้ามาในเมนูระบบและการอัปเดตแล้วนะครับ ให้เราไปต่อที่หัวข้อวิธีการป้อนข้อมูลนะครับ พอเข้ามาในเมนูวิธีการป้อนข้อมูลแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปเปลี่ยนเมนูตำแหน่งของแป้นพิมพ์จากยกสูงขึ้นให้เปลี่ยนเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ซึ่งในมือถือของเพื่อนๆบางคนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวเทาๆแบบนี้นะครับ คือมันจะปรับไม่ได้ เพราะว่าเราใช้งานปุ่มควบคุมหน้าจอแบบปุ่มด้านล่างแบบนี้มันเลยจะเปลี่ยนไม่ได้ เราต้องแตะเข้าไปที่ตัวเมนูตำแหน่งของแป้นพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราจะเห็น pop-up เมนูขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มตั้งค่าขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็หายไปนะครับ ให้เราแตะแล้วเข้าไปที่ปุ่มการตั้งค่านะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย แตะที่เมนูตำแหน่งของแป้นพิมพ์นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า มันก็จะพามาที่เมนูการตั้งค่าปุ่มควบคุมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าปกติเราใช้แบบปุ่มนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นแบบท่าทางก่อนนั่นเอง พอกดเลือกท่าทางแล้วถ้ามี pop-up แบบนี้เราจะเรียนรู้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครใช้เป็นอยู่แล้วก็กดยกเลิกได้เลย หลังจากนั้นให้เราย้อนกลับนะครับ วิธีการย้อนกลับของแบบท่าทางเนี่ยแค่ปัดจากขอบหน้าจอแบบนี้ครับ มันก็จะย้อนกลับมาแล้วนะครับ จากนั้นมันจะกลับมาที่หน้าวิธีป้อนข้อมูลนะครับ และในตัวเมนูตำแหน่งของแป้นพิมพ์ มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วครับ แล้วเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ จากแบบยกสูงนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบมาตรฐานแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราย้อนกลับออกมา หลังจากที่เราใช้แบบมาตรฐานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแป้นพิมพ์ดูนะครับ ว่าเจ้าสัญลักษณ์เปลี่ยนภาษาที่อยู่บริเวณมุมขวาจอเนี่ยมันหายไปหรือยังนะครับ และในส่วนของการควบคุมหน้าจอเนี่ยเราจะควบคุมแบบท่าทางนะครับ อย่างเช่นเราอยากกลับไปหน้าจอหลัก เราก็แค่ปัดจากด้านล่างนะครับ แบบนี้มันก็จะกลับมาหน้าจอหลักแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเรียกใช้งานแป้นพิมพ์ในแชทไลน์กันนะครับ เข้าไปที่แอปไลน์กันเลย ลองเรียกใช้งานแป้นพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวรูปโลกจะหายแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะใช้งานควบคุมแบบปุ่มไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบท่าทาง การใช้งานแบบท่าทางเนี่ยผมมองว่าง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นเราอยากกลับไปหน้าจอหลักก็แค่ปัดจากตรงกลางหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะกลับมาหน้าจอหลักแล้วครับ เราอยากย้อนกลับเนี่ยก็แค่ปัดมุมจอนะครับ แบบนี้มันก็จะย้อนกลับแล้วนะครับ มุมจอด้านไหนก็ได้นะครับ มันจะเป็นการย้อนกลับหมดเลย และถ้าเราอยากเรียกแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานทั้งหมดนะครับ เราก็แค่ปัดจากตรงกลาง แล้วมากดค้างไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถเรียกดูแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานทั้งหมดได้แล้วนะครับ ใช้แบบท่าทางเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ปัญหาที่มีปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่บริเวณมุมขวาหน้าจอนั่นเองนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ